สวัสดีครับ ผมนายฮาฟิต สะมะแอ รหัส ห้าสอง อี หนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์สามเก้า สังคมห้อง เอ นะครับ กลุ่มที่สี่ วันนี้ผมจะนำเสนอเกี่ยวกับการจัดการเรียนการสอนแบบเน้นปัญหานะครับ หลักการก็มีอยู่ว่าปัญหาเนี่ยสามารถกระตุ้นให้ผู้เรียนเนี่ยเกิดความสงสัย เมื่อนักเรียนเกิดความสงสัยแล้ว นักเรียนก็จะแสวงหาความรู้ เพื่อจะกำจัดความสงสัยนั้นไปนะครับทำให้การเรียนรู้ได้พบกับสถานการณ์ปัญหาต่างๆนะครับทำให้ผู้เรียนเนี่ยมีการคิดร่วมกันแก้ปัญหาร่วมกันครับ เกิดทักษะการการเรียนรู้ที่เป็นทักษะต่างๆในการดำรงชีวิตนะครับ นิยามก็มีดังนี้นะครับ การจัดการเรียนการสอนเนี่ยโดยใช้ปัญหา จะเป็นการใช้ปัญหาไว้เป็นเครื่องมือในการจัดการเรียนการสอนนะครับ โดยผู้สอนเนี่ยจะจัดสถานการณ์ปัญหาต่างๆนะครับ ให้ผู้เรียนแล้วให้ผู้เรียนเนี่ยสามารถแก้ปัญหาด้วยตนเองนะครับ โดยให้ผู้เรียนเนี่ยแบ่งกลุ่มกันนะครับ ร่วมกันคิดแก้ปัญหานะครับ ตัวบ่งชี้ก็มีดังนี้นะครับ ผู้สอนกับผู้เรียนเนี่ยมีส่วนร่วมในการคิดปัญหานะครับ แล้วก็ผู้สอนกับผู้เรียนเนี่ยมีการออกแบบสถานการณ์ในการเผชิญปัญหานะครับ มีการคิดวิเคราะห์ปัญหา และวางแผนการแก้ปัญหานะครับ ตลอดจนการแสวงหาความรู้ที่จะเกิดขึ้นนะครับ แล้วก็ผู้สอนเนี่ยจะติดตามดูผู้เรียนจากการแก้ปัญหาอยู่ตลอดเวลานะครับ เป็นระยะระยะ แล้วก็สุดท้ายก็ผู้สอนเนี่ยจะเป็นผู้ประเมินผู้เรียนนะครับ ในกระบวนการเรียนรู้ทั้งทั้งผลงาน และก็กระบวนการวิธีการแก้ปัญหาของนักเรียนนะครับ จบครับ ขอบคุณครับ